สวัสดีครับได้เวลามาติดตามลมฟ้าอากาศกับผมหนุ่มหน้ามนคนพยากรณ์ภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาส่งผลให้วันนี้หลายจังหวัดโดยเฉพาะในตอนบนคลายความร้อนระอุลงไปได้พอสมควรเลยนะครับอย่างวันนี้เองอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เหลืออยู่ที่ประมาณสัก 42.5 องศานะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ววันพรุ่งนี้ทั่วไทยก็จะยังคงร้อนถึงร้อนจัดได้อยู่นะครับแต่ว่าอานิสงส์ของฝนที่ตกในพื้นที่ตอนบนนั้นส่งผลให้แนวโน้มอุณหภูมิวันพรุ่งนี้จะลดลงประมาณ 1-2 องศานะครับถ้าหากดูจากแผนที่จากเดิมที่เคยเป็นสีแดงก็จะเป็นสีส้มแล้วนะครับภาคเหนือที่เคยร้อนสูงสุดไปแตะ 43 องศาก็จะเหลือสูงสุด 40 องศาแถวแถวลำปางและแม่ฮ่องสอนนะครับขณะที่ภาคอีสานฝนที่ตกลงมาค่อนข้างเยอะอุณหภูมิก็เลยลดลงไปได้เยอะเหมือนกันนะครับต่ำสุด 35 สูงสุดที่ 38 ขณะที่พื้นที่ตอนกลางทั้งหมดรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลพรุ่งนี้หลายคนก็ยังคงพอยิ้มออกได้อยู่บ้างเพราะว่าความร้อนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องต่ำสุดอยู่ที่ 35 องศาโดยเฉพาะในจังหวัดที่ติดกับชายฝั่งแต่ว่าร้อนสูงสุดก็ยังคงอยู่แถวนครสวรรค์และกาญจนบุรีที่ 40 องศานะครับส่วนกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้ความร้อนลดลงเหลือที่ 37 องศาเท่านั้นนะครับช่วงที่ฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะเมื่อคืนนี้สาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่าลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาเอาความชื้นและความเย็นจากทะเลเข้ามาก็เลยทำให้ฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับวันพรุ่งนี้ฝนก็จะยังคงมีอยู่แต่ว่าแนวโน้มเรื่องของการกระจายตัวและความรุนแรงของฝนก็จะลดลงไปด้วยนะครับเนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ลดความแรงลงไปตอนบนฝนก็ยังคงมีได้อยู่ที่ประมาณ 30% ในบางพื้นที่และบางจังหวัดเท่านั้นยกเว้นในกรุงเทพและปริมณฑลที่ฝนเหลือแค่ 20% นะครับส่วนภาคใต้ที่ไม่พูดถึงเพราะว่าทุกอย่างนั้นยังปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับและขอย้ำเตือนล่วงหน้ากันเลยนะครับว่าช่วง 26 ถึง 28 เมษายนนี้ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับยังไงก็เตรียมตัวรับมือกันไว้ให้ดีด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ